หนูพาวหิวนมเหรอคะ หิวนมเหรอจ๊ะ อู้ง่วงแล้ว
พี่หมีใส่ผ้ากันเปื้อน
จ้ะหนูพาวง่วงหรือยังคะ
พี่หมีใส่เอี๊ยม
จ้าหนูพาวง่วงหรือยังคะ
แม่พี่หมีใส่เอี๊ยม
ค่ะ
มีบูด้วย เพิ่งง่วงแล้ว
หนูพาวกินนมกล่องไหมคะ
ไม่กินค่ะ
นมกล่องมันเป็นอะไรอะคะ
บูดแล้ว
เอ้า กินนมอะไรอะคะ
นมกล่องบูด นมแม่ไม่บูดหรอก
นมแม่เป็นยังไงคะ
นม แม่อร่อย
หืมนมแม่เป็นยังไงนะคะ
อร่อย
อร่อยมากไหมคะ
แม่ใครจะพอแล้ว
เออแล้วหนูพาวกินหนูพาวนอนเองได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นอนอะไรอะคะ
มันแขน
นอนแขนเป็นไงคะ
นุ่มๆ
แล้วนอนเองอะคะ นอนเองหันหน้ามาค่ะบอกคุณแม่หน่อยนอนเองเป็นยังไงคะ
เจ็บตูด
จริงหรือเปล่าคะ จริงไหมคะ จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
โอเค